เมี่ยงเมี่ยงยังแม่ตำข่าเลยเนาะ
อืม
ตำข่าตำเมี่ยงข่า ตำเมี่ยงลำข่า ก็เอาลำข่ามาซอยตำใส่แบบพริกดิบ
พริกแห้ง
เอ้ยพริกแห้ง ลำข่ากับแบบพริกแห้ง ตำให้ ละเอียด จักหน่อย
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นเบิ่ง
มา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 
ของบ่นัว
ใส่ใส่ไปแดงใส่ไปแดก
ใส่บักขามเปียก ใส่บักขามเปียก
บ่เห็น
ใส่ปลาร้า
เห็นอีกทีนึง
เอาเนี่ยทัพพีไปขวดทัพพีไปขวด
พอแล้ว มาเขาทำเองแต่แม่ก็ปรุงแล้วกันเขาตำเอง
ใส่น้ำตาลใส่ผงชูรส
แม่ก็
ใส่บักขามเปียก น้ำปลาร้า
น้ำเอกหายมาบังแกะร่ม แกงเลย เสื้อนะถอดได้แล้ว นะ เบอร์ กินกับใบ
ใบมะยม
ยม
ชิมดู
เอ้า ที่ไหนบ่ เอาก็กินมะขาม เข้มนิดนึง
เข้ม
ใส่เข้มนิดนึงสะดอก
ฮะ
ใส่เข้มอีกนิดนึง
โอ้ยแต่ว่ามันเข้มสิไปน้ำตาลมาใส่
ใส่ปลาร้าลงไป
ส้มเด้
พอแล้ว ปลาร้าส้มมะขามเปียก
จางแห้งบ่
มาเริ่มมาเริ่ม
มันคือจาง ส้มเนาะ
ใส่
ส้ม
มันคือเป็นแดงๆมันคือมันมีอยู่พริก
เอาบ่ได้ใส่หลายเนาะใครสิไปตำใส่บักพริกให้หยังเจ้าของกิน
พี่นะ
เอียง เอาเสร็จแล้วบอก เสร็จแล้วเราก็จะเทใส่ถาด
ขาดอะไร
ถาด
เอาไปล้างใบยมมา นี่
เสร็จแล้วนะครับ เมี่ยงลำข่าตำเมี่ยงลำข่ากินกับใบบักยมนะครับ กินกับใบมะยมนะครับ จัดจ้านครับ จัดจ้านแซ่บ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 เวอร์อืมน้ำลายไหล